พยากรณ์ 12 ราศีโดยอาจารย์ต่อผู้สร้างศาสตร์บุรพเทวาแห่งเรียนรู้ดูดวง สวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวราศีเมษครับสำหรับราศีเมษในปี 2566 นี้ ปีนี้เป็นปีแห่งการพลิกฟื้น และเป็นปีแห่งการวางแผนดังนั้นปีนี้หากวางแผนดีปัญหาจะไม่เกิดและจะพลิกฟื้นชีวิตได้ทั้งเรื่องการงานและเรื่องการเงินและปีนี้กระซิบบอกไว้เลยว่าเป็นปีที่เรื่องการงานนั้นดีมากครับสำหรับเรื่องการเงินตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 7 มีนาคม การเงินนั้นจะดีจะมีโอกาสได้รับเงินทองแบบเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายโดยเฉพาะเป็นเงินทองที่ได้ทำไว้ในปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวที่ได้ลงแรงกายแรงใจทุ่มเทไว้ในปีที่ผ่านมาปีนี้จะได้รับผลตอบแทนเป็นอย่างดีรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เงินจากที่ใหม่ๆที่ที่แปลกตาที่ที่ไม่คุ้นเคยที่ที่ไม่คุ้นชินมีโอกาสในการเงินใหม่ๆเกิดขึ้นจากการไปที่ที่แปลกตาที่ใหม่ๆและจะมีโอกาสที่ได้เงินจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยสำหรับปีนี้เรื่องของการเงินต้นปีเนี่ยดูดีส่วนเมษายนเนี่ยให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องจับจ่ายไปมากกว่าที่คาดไว้หรือแบบไม่คาดฝันแต่ทั้งนี้ยังไม่เกิดปัญหาเพราะจะมีเงินก้อนเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ไว้ได้ พฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยก่อนไตรมาสที่ 4 ให้พึงระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีเพราะอาจจะมีโอกาสต้องจ่ายไปมากกว่าที่คิดปลายปีเป็นต้นไปหากวางแผนมาดีจะเป็นช่วงเวลาที่ยิ้มได้เลยครับพลิกฟื้นชีวิตอะไรหลายอย่างนั้นจะดีขึ้นส่วนเรื่องของโชคลาภปีนี้ยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอยู่เป็นโชคลาภทางการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชคก็ดีรวมไปถึงโชคลาภที่เกิดจากการที่ไปที่ที่แปลกถิ่นแปลกตารวมทั้งคู่ชีวิต คนรัก คู่สมรสรวมไปถึงหุ้นส่วนจะนำพาโชคลาภทางการเงินมาให้แต่ทั้งนี้อย่าประมาทไปเพราะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ขนาดพลิกชีวิตได้เรื่องการงานปีนี้เป็นปีที่ดีเรื่องการงานต้นปีจะมีความมั่นคงขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเพิ่มความรับผิดชอบขึ้นหากท่านใดไม่ได้เลื่อนตำแหน่งไม่ได้เลื่อนยศแล้วก็จะได้รับความนับถือความเชื่อใจความไว้วางใจมีศักดิ์ศรีในที่ทำงานนั้นมากยิ่งขึ้นแต่แน่นอนความรับผิดชอบที่มานั้นก็ต้องมากับงานที่มันมากขึ้นตามไปด้วยแต่ทั้งนี้ท่านจะทำสำเร็จครับไม่ต้องห่วงในการทำงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีตำแหน่งสูงกว่านั้นสนับสนุนอยู่ลับๆแต่ไม่แสดงตัว การพูดจาในปีนี้ให้พึงระมัดระวังการใช้คำพูดให้ดีเพราะบางครั้ง อาจจะพูดเร็วเกินไปบางครั้งนั้นพูด เล่นไม่ได้พูดจริงแต่ทำให้ผู้ฟังผู้ที่รับสารนั้นเข้าใจผิดสื่อสารไปในทางที่ผิดและทำให้เกิดความขัดแย้งและไม่ราบรื่นในการสื่อสารประสานงานได้ทั้งนี้ให้ระวังทั้งการสื่อสารกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานรวมไปถึงหัวหน้างานด้วยเช่นกันในที่ทำงานทั้งหมดพึงระวังการใช้คำพูดครับดังนั้นปีนี้เนี่ยโดยภาพรวมไม่ได้เสียหายอะไรยังค่อนข้างดีอยู่นะระวังคำพูดการติดต่อสื่อสารประสานงานให้เป็นพิเศษส่วนความรักปีนี้ยังคงไปได้ดีท่านใดอยากมีลูกเป็นโอกาสของท่านแล้วมีโอกาสที่ตั้งครรภ์ได้แล้วก็ดีครับตั้งแต่ช่วงกลางปีเป็นต้นไปท่านใดที่ไม่มีคู่ไม่มีคนรักก็มีโอกาสพบคนที่ชอบพอถูกใจหรือไม่ก็คู่หูที่ส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือคุยกันถูกคอได้และมักจะพบคนที่อายุน้อยกว่า สรุปภาพรวมตลอดทั้งปีของปี 2566 นี้พี่น้องชาวราศีเมษครับปีนี้อาจจะพบว่ามีความเครียดที่สะสมอยู่บ้างพบบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่ได้รวดเร็วดั่งใจอยู่บ้างดังนั้นขอให้ปล่อยวางขอให้พักผ่อนหย่อนใจบ้างอย่าพักจนเกินไปแต่อย่าเร่งจนทำให้เสียหายปีนี้ไม่ได้เป็นปีที่เลวร้ายเป็นปีที่จะพลิกฟื้นและสร้างโอกาสใหม่ๆ หาโอกาสสักการะพระราหูผู้คุ้มครองดวงชะตาขอความคุ้มครองขอให้สิ่งร้ายนั้นผ่านพ้นไปโดยเร็วขอให้สิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นไปอย่างใจนั้นจงกลับร้ายกลายดีให้เป็นไปอย่างใจอย่างที่มุ่งหวังมุ่งมา่ปรารถนา ควรเร่งทำบุญสร้างบุญบารมีตลอดทั้งปีเพราะปลายปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่หากก่อนหน้านี้เรื่องการเงินก็ดีเรื่องการงานก็ดีหรือเรื่องการทำบุญใดๆก็ดีรู้สึกว่ามันไม่เห็นผลปลายปีนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาที่รับผลบุญผลของการทำดีสิ่งที่สร้างไว้ตั้งแต่อดีตได้รับในปลายปีนี้แน่นอนแล้วท่านใดก็ตามถ้าสนใจที่จะรับคำพยากรณ์หรือเรียนการพยากรณ์ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook เรียนรู้ดูดวงครับ